สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 12 64 นะคะ ชุดเต็มล่างนะคะ ชุดเต็มล่าง วิ่งล่าง 1 รูด 1 นะคะ ชุดเต็มล่างนะคะ แอดฟันธง 1 นะคะ ล่างนะคะ ตัวรองของแอดคือ 2 นะคะ ข้างล่าง แต่แอดเน้นฟัน 1 ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ชุดเต็มนะคะ มี 9 คู่นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางค่ะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ 39 31 41 49 21 29 59 51 45 นะคะ ชุดเต็มนะคะ ถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางค่ะ แอดฝากช่อง YouTube 99 FP พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามในช่อง YouTube ให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเฮงปังๆนะคะ วันนี้ค่ะรวยๆค่ะ